ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้งานแนะแนวนะคะ พานักเรียนชั้นม.5 และม.6 นะคะ มาร่วมกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
มองเห็นสายตาที่อ่อนโยน
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะได้จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้น
ฉันมองเห็น
แล้วก็ มีกิจกรรมนะคะ ติวเข้มสู่มหาวิทยาลัยให้กับนักเรียนของเราด้วยนะคะ
จะมีสักคนบ้างไหม
งานแนะแนวก็เลยได้พานักเรียนจำนวนทั้งหมด
เข้าใจ ในแบบเธอ
130 คนค่ะ วันนี้ มาร่วมกิจกรรมค่ะ
และรู้ว่าเธอเป็นยังไง และตัวฉันเองก็มั่นใจ
ย้ายแล้วขีดออก
ว่าฉันรู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน ม
การเรียนี
เธอ
เพื่อพัฒนาการ โครงการ ปัญญาดี
และกิจกรรมสุดยอดติวเข้มเข้าสู่มหาวิทยาลัย
เข้าสู่
ที่เธอเงียบเหงา
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการ
ข้างในเศร้ากว่านั้น
พัฒนาประสบการณ์วิชาการ ขอขอบพระคุณ
ฉันมองเห็นเธอ เวลาเมื่อยามเธอยิ้มข้างในยิ่งกว่านั้น มันมากเกินใครจะเจอ ไม่มีสักคนรู้จักเธอ แต่ฉันรู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉันมีเธอ นี่คือเหตุผลที่ยังรักเธอ ที่ตัวฉันไม่เคยเจอจากใคร อยากอยู่ตรงนี้กับเธอเรื่อยไป ไม่หวังอะไรมากกว่านี้ เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอ มานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมองมาดูคนอื่นเฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคย
แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาในชีวิตฉันไม่เคยรู้สึกนิด ว่าเธอน่ะใช่เลยฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นฉันมากมายและเหนือใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอแม้ฉันจะรับได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี
จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป
จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเพื่อหนึ่งในใจดวงนี้จะหยุดลงต
ที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอแม้ฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายฉันได้รู้ค่าในใจ
สวัสดีค่ะ ดีๆแหละ
ตลอดไป
คนเดียว
นี่ครับ
จากไกลไม่มา
ครับสวัสดีครับ